ปกติกูก็ตีไม่โดนอยู่แล้ว กระแทกเรียกพวก ตีไม่โดนต้องเรียกพวกครับ โอเคครับวันนี้ช่องนี้เป็นเกมเราจะมาเล่นเกม One Piece Pirate Warrior ใน mission ไม่ใช่ mission ใน EP ที่ 20 ครับ มาลุยกับ เกาะมนุษย์เงือกครับผจญภัยบนเกาะมนุษย์เงือก
シャボンディ諸島で再集結を果たした麦わらの一味は、
หลังจากที่ได้รวมตัวกันที่หมู่เกาะชาบอนดี้กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางออกเดินทางไปที่เกาะมนุษย์เงือกเพื่อไปยังโลกใหม่
新世界へと抜けるため、深海の島魚人島を訪れる。そこ は
New World
竜宮王国が治める魚人と人魚の国だった。
มันเป็นดินแดนของมนุษย์เงือกและนางเงือกปกครองโดยราชอาณาจักรริวงู
2 年前、共に戦ったジンベエによってすでに名を知られていたルフィは、
ลูฟี่และพรรคพวกของเขาได้รับเชิญไปที่วังโดยกษัตริย์ที่เคยได้ยินเรื่องราวจากจินเบย์
仲間たちと共に王宮竜宮城に招待される。
ซึ่งคอยต่อสู้เคียงข้างกับลูฟี่เมื่อ2 ปีก่อน
魚人族と人間とは長い歴史の中で
ในประวัติศาสตร์อันยาวนานของมนุษย์เงือกและมนุษย์มีความบาดหมางกันอย่างลึก
種族間の深い確執が存在していた。しかし、人間との融和を望んだ
แต่ต้องขอบคุณการกระทำของราชินีผู้ล่วงลับโอโตฮิเมะ
今は亡き王妃乙姫の活動の成果により、人間に歩み寄ろうと考える魚人たちも少なくなかった。一方で、人間を憎み、
ผู้ปรารถนาจะปรองดองกับมนุษย์ ยังไงก็ตามกลุ่มที่เกลียดพวกมนุษย์
魚人族の力を世界に示そうという不穏な組織も存在していた。
และต้องการให้มนุษย์เงือกปกครองโลกนี้ก็มีอยู่เช่นกัน
ホーディ率いる新魚人海賊団である。
และนั่นก็คือกลุ่มโจรสลัดมนุษย์เงือกรุ่นใหม่นำโดยโฮดี้
かつてルフィたちがイーストブルーで倒した魚人
โฮดี้ดำเนินความต้องการของอาลองซึ่งเป็นมนุษย์เงือกที่เคยพ่ายแพ้ที่อีสต์บลูโดยลูฟี่กับพวกของเขา
アーロンの意志を継ぐホーディは、竜宮王国に反乱を起こして新たな国を築こうと動き始めていた。
เขาเริ่มเคลื่อนไหวและก่อกบฏกับราชอาณาจักรริวงู
ホーディの反乱に巻き込まれる形で
และจะสร้างประเทศใหม่ได้ทั้งหมด
仲間数名が囚われてしまったルフィは、
พรรคพวกของลูฟี่ถูกจับไปโดยโฮดี้ลูฟี่พบว่าพรรคพวกของเขา
残る仲間と合流し、そこでジンベエとの再会を果たすのだ。
ลูฟี่พบกับพรรคพวกของเขาที่ยังเหลืออยู่และรวมตัวกันกับจินเบย์
ルフィ君、
ลูฟี่คง
見違えたぞ。
ไง
懐かしいな。
นานเลยนะที่ไม่ได้เจอกันจินเบย์
ジンベエ。ジンベエか。
จินเบย์นะ
また会えて嬉しいぞ。
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะลูฟี่คุง
仲間は皆一緒ではないのか。
พวกของเจ้าไม่ได้อยู่ด้วยเหรอ
ああ、それがよ。
อ๋อมันคุยอะไรกันอะเสียงไม่ขึ้น โหล
ホーディのやつが、
เจ้าโฮดี้นั่นนะ
なんと竜宮城がそんな大変な事態になっておったとは。
ไม่นึกเลยว่าจะเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนั้นที่วังริวงูได้
ジンベエ、
จินเบย์
後のことは頼むぞ。
นายจัดการสิ่งที่เหลือด้วยนะ
俺は竜宮城に行く。
เดี๋ยวจะไปที่วังริวงู
待てルフィ、
ข้าบอกให้หยุดก่อนไงลูฟี่คุง
お前さんらがホーディと
เจ้าห้ามไปสู้กับโฮดี้เด็ดขาดเลยนะ
戦ってはいかん。
คิดดูสิลูฟี่คุง
考えてみろ。お前さんがそのまま魚人島で暴れたらどうなる。
ถ้าเกิดเจ้าไปอาละวาดบนเกาะนี้ จะเกิดอะไรขึ้น
魚人族にはこれまで人間に心を開こうとするたびに、
ที่ผ่านมาทุกครั้งที่มนุษย์เงือกเปิดใจรับมนุษย์
人間によってそれを邪魔されてきた歴史がある。お前さんがホーディとぶつかればどうなる。
แต่กลับถูกมนุษย์ขัดขวางมาโดยตลอด แต่ถ้ามามีเรื่องกับโฮดี้จะเกิดอะไรขึ้น
結果、
ต่อให้เจ้า
この危機から魚人島は救われるとしても、
ช่วยก่อมนุษย์เงือกเอาไว้จากวิกฤตครั้งนี้ได้ก็เถอะ
人間に立てつくホーディを打ちのめそうとするお前さんの姿は、魚人島のみんなに
เมื่อเห็นพวกเจ้าจัดการกับโฮดี้ ซึ่งตั้งแง่เป็นศัตรูกับมนุษย์ ก็มีแต่ทำให้คนบนเกาะเห็นว่าประวัติศาสตร์ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงได้
変わることのない歴史を連想させる。
ジンベエ、
ยินเบย
こっちは仲間取られてんだ。
พวกนั้นจับเพื่อนของฉันไปนะ
ホーディってのを
ถ้าปล่อยโฮดี้ไว้
ほっときゃ
เพื่อนของฉันหลายคนจะต้องลำบาก
俺の友達もみんな困る。俺は行く。
ฉันจะไป
止めてんなら
อะไรจะอยู่ฉันแล้วก็รอดูสิ
止めてみろ。
共に戦った仲だと油断したわい。
เจ้านี่มันหัวดื้อจริงๆเลยนะ
そういやお前さん、
สมแล้วล่ะที่เป็นน้องชายของเขาน่ะ
あの男の弟じゃった。止まる気がないんなら
ถ้าข้าหยุดเจ้าไว้ไม่ได้
仕方ないの。
ก็คงช่วยไม่ได้แล้วนะ โอ้ พวกเราครับโซโลอุซบแล้วก็บุ๊กอยู่กับเราข้างบนนะครับแล้วก็โซโลส่วนที่เหลืออยู่ข้างล่างน่าจะมาช่วยเราด้วย แต่ว่าเราจะออกไปยังไงล่ะตอนนี้เราถูกขังอยู่นะครับ โอเค จัดไป มาเริ่มเลย เร็ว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 โอเคเอา คุยอีกแล้วล่ะ
どけよ。
หนีไปซะ
俺はあいつらをぶっ飛ばしに行くんだ。
เดี๋ยวไปจัดการไอ้นั่นให้ปิ้วไปเลย
待てと言うとろうが、
ข้าบอกตั้งกี่ครั้งแล้วบอกให้รอก่อนไง
話を最後まで聞け。
ฟังให้จบก่อนได้ไหม
やるならホーディをぶちのめす凶暴な人間にならず、
ถ้าอยู่ๆเจ้าไปจัดการโฮดี้ ผมก่อนจะมองว่าพวกเจ้า
この島のヒーローになった。
ทำในสิ่งที่มนุษย์ใจเหี้ยมเคยทำมาตลอดสรุปง่ายๆก็คือจะให้โฮดี้จับตัวพวกข้าไว้
わしがホーディに罠と捕まり助けを求め、お前さんはそれを助けてくれたらええ。
และข้าขอความช่วยเหลือเจ้าก็ออกมาช่วยไง
そうすればわしら全員
และถ้าเจ้าช่วยข้า
凶暴者であることが皆にわかる。
แล้วร่วมสู้ไปด้วยกัน
が、
ส่วนพวกเจ้าที่เหลือ
その前にまずは竜宮城へ急ぎ、
ก็ไปที่วังลืองูแล้วคอยช่วยเพื่อนๆออกมาซะ
仲間を救出せ。仲間救出の方法について
วิธีช่วยเพื่อนๆนั่นก็ฝากหาวิธีด้วยแล้วกันนะ
何とかしてくれ。雑な作戦だな、おい。
ไอ้บ้าเอ้ยไม่มีแผนแล้วนี่หว่า
お前の頼みだからやるんだぞ、ジンベエ。
<laughs> ที่ฉันจะยอมนายก็เพราะนายขอนะจินเลย
応援なんかされたら
ต้องให้ทุกคนมาคอยเชียร์แบบนี้มันอึดอัดรู้ไหม
こっちは調子狂うんだ。
すまんな。
โทษทีนะคือข้า มีอะไรต้องกังวลอีกงั้นเหรอ
まだ何か悩みが？
作戦名。
ชื่อแผนอะ
いらねえよ。
ขอพนันเป็นตอกกระไดไฟ <laughs> ชื่อแผน
急ぐぞ。わしは敵に捕まって広場へと侵入する。
โอเค ฮะ
鍵を盗んで広場を内側から開けられる者は。
เดี๋ยว เอาปุ่มผมเปลี่ยนเดี๋ยว
任せて。
ตั้งปุ่มแป๊บโอเคเสร็จเรียบร้อย โอเคกลับมาละมารอประตูเปิด
では私にお任せください。
มาคือเซกุระไซรอผมก่อนนะครับบุ๊กไปเปิดประตูให้หน่อยนะ
ください。
ขอโทษนะครับ
でないと呪っちゃいますよ。
ใช่ ไอ้บุ๊กมันเป็นผีครับ มันเป็นผีไปหลอกเขาแล้วก็เปิดประตูเยี่ยมขอบใจ มา อย่า
開けてくれた礼だ。
จ้า
峰打ちで勘弁してやる。
มา นี่ละเว้ยนี่ละเว้ย
全魚人島民、
นี่ราชมัน ท่าใหม่
俺は
อย่าแล้วฟันมันสุดยอดโคตรแรง
オーディ・ジョーンズ。この国は一度崩壊し、
มา
生まれ変わる。
แล้วก็ อย่า
新しい王は
พายุหมุนดูหูอย่างแรงไงหมุนตลอดด้วยไม่มีวันหมด
俺だ。
ที่ริวสุดยอดจัดไป
さあ、お前さんたちは今のうちに。
มา อย่า เรียบร้อยได้อุซบแล้ว เอาไว้ก่อนโพกหัวแป๊บหนึ่ง อย่า
外にも敵がたくさんいますね。
ชอบท่านี้จัง
雑魚が何匹いようと関係ねえ。さっさと倒すぞ。
อะไร นี่เรา อย่า จ้าสุดยอดนี่เราฟินิกซ์ เอา โอ้ยปุ่มผมหายอีกแล้วว่ะเดี๋ยวอย่าพึ่งนะ โอเคเคลียร์ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวพึ่งแป๊บแป๊บแป๊บปุ่มหาย
旧竜宮王国との決別の
เช่ เอากูไปกดอันติทำไมเนี่ย
人間との友好を望む者は
เดี๋ยว
この国から消えろ。
ท่าอะไรเนี่ย ฟันไข่หรือพี่กูฟันไข่ โอเคประตูเปิดยังเปิดละ ใครเป็นคนช่วยวะขอเปลี่ยนปุ่มแป๊บนึงนะครับโอเคเสร็จแล้วไป
水路の水は止めといたぞ。
ขอบใจนะชัปเปอร์
そこのスイッチで水が止まるんだ。
ชัปเปอร์ปล่อยเราออกมานะครับ นี่คุณดอย
お前ら自力で脱出してきたのか。
โอเค ลูฟี่อยู่ไหนโอเคซันจิแฟรงกี้
手間が省けた。さっさと広場に向かうぞ。
แล้วอุซบกับบรูคกำลังมาส่วนชอปเปอร์ก็กำลังมาต้องไปรับไหม เราประตูนี้เปิดนะโอเค
俺に反発する種族の恥さらしどもを
งายลูเฟ่ หน้าตากวนตีนขึ้นเยอะ
一人一人処分していくとしよう。
ดูเหมือนว่ามันจะอยู่ข้างในกันนะครับการประหาร เราต้องไปจูจ้าหน่อยละกันอ้าวทำไมสาวๆไปอยู่ข้างในอ่ะ
鍵は手に入れた。
เข้าไปตั้งแต่เมื่อไหร่
ルフィたちはまだなの？
เข้าไปพร้อมกับจินเบย์เหรอ โอเคประตูเปิดแบบเตรียมลุยเลย ไปเอา อะไรวะ โอ้ มาแล้ว อึ้งไหมล่ะอึ้งไหมล่ะ นี่นาย
麦わらの
หมวกฟางลูฟี่นี่นะ มาเว้ยมาพร้อมกับพรรคเพื่อ กูเยอะ
麦わらの一味
โจรสลัดหมวกฟางทั้งหมดมาแล้ว
全員来た。なぜ竜宮城を占拠した。
ทำไมต้องยึดวังนิวงูด้วย
人魚たちを誘拐したのは
คนที่พาพวกนางเงือกไปเป็นพวกแกใช่ไหม
お前たちなのか。答えてくれ。
พวกแกเป็นศัตรูกับมนุษย์เงือกหรือว่าเป็นมิตรกันน่ะ
お前たちは魚人島の敵なのか味方なのか。
敵か
เป็นศัตรูหรือว่ามิตรเนี่ยเหรอ
味方か、そんなこと
เรื่องแบบนั้นน่ะ
お前らが
พวกนาย
勝手に決めろ。
ตัดสินใจกันเอาเองเถอะ ไม่ได้มีหน้าที่ให้ตัดสินคนอื่นเว้ยไป
じゃあ、
เสีย
けば飛ぶような10人足らずの海賊に何ができる。
มีแค่10 คน จะมาสู้อะไร
こっちは10 万人だぜ。
100,000 คนได้แล้ว
やっちまえ、
มันมี 100,000นะ
金魚人海賊団。
ส่วนเรามี10คน
広場の奥にジンベエ親分が捕まってんだ。
มันไม่ได้อยู่ที่จำนวนด้วยมันอยู่ที่ฝีมือ
俺たち助けに行ってくるぜ。
ออกมาออกมาไอ้กรวกโอ้ยกูโดนตีได้อะไรโอ้โห เอาใช่ไหมเอาใช่ไหม เอาใช่ไหมฮ่าฮ่าตายวะไม่ตายเว้ย มึงอยู่ไหนน่ะอยู่ไหนมึงมีตัวตนออกมันมึนอยู่โอเคตายซะเรียบร้อย หนึ่ง
このエネルギー
ท่ากูเยอะมากบอกเลย
より授かっ
ครับผม โอ้โห เยอะจังมองไม่เห็นแล้วตัวกูอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยโอ้ย เอาใช่ไหม
最高。
เอาใช่ไหมไอ้วุ่นวายเอ้ย
もっとエネルギーステロイドを持ってこい。
วุ่นวายเอ้ยวุ่นวายเอ้ย เก็บดาบอย่า มาหนึ่งคนเตรียมพร้อม สุดยอดเลยโคตรแรง โคตรนานด้วยเอาแล้วพายุหายไปไหนวะเนี่ยทำไมมีแต่ไอ้โซโลหมุนติ้วติ้วติ้วออกมา นี่คิวนิวอย่า ฟัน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  กระแทกเรียบร้อยวังเพ่ง กดไปละแต่มันจะหมดอยู่แล้วครับ กุโลลัปเปอร์ ก็เรียกไหม ก็ในเกมอยู่นะ โอเคมาไอ้นั่นไปไหนนะวิ่งไปไหนกูอยู่ทางนี้ไฟไอ้ ยา พายุหมุนพายุหมุน มันไม่ตายด้วยเดี๋ยวนี้เก่ง เดี๋ยวนี้เก่งเดี๋ยวนี้เก่งกันนะฮะไปไหนแล้ววะเอาตายแล้วเหรอโอเคมันตายแล้วครับ อย่า โอดี้มันอยู่ข้างล่างครับตอนนี้เรายังลงไปไม่ได้ครับประตูมันปิดทุกทาง เราก็ต้องเล่นตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เอาสิ จัดไปมาเก็บไอ้นี่ซะหน่อยอะไรเอ่ยครับ จิตเดียว โอโนกังกูนิยา ยำ จัดไปอย่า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  จ้า เอ้ย เอาไอ้เกือบโดนนี่หว่าได้นึกว่าไม่โดน อย่า สุดยอดยังไม่ตายตายสิ ไม่โดนมัน โจ๊กอะไรกูนักหนาเนี่ย ให้รำคาญแล้ว นะมาราชบอลนี่ เรียบร้อยโอเคตอนนี้เป็นของเราแล้ว มาดูซะ
戦いに死ねん奴らは今ここですね。
แกมีวันตายในการต่อสู้นะแกต้องตายที่นี่ละ
死んで人間への恨みを残せ。
และจงเครียดแค้นว่าแกเป็นมนุษย์ซะ
死んで恨みを残す？
ทิ้งความไม่พอใจของคุณเอาไว้เถอะครับไร้สาระสิ้นดี
バカバカしい。何も残りませんよ。
คุณไม่ทิ้งอะไรไว้ข้างหลังสินะ
生き物皆死んだら骨だけ。
สิ่งที่มีชีวิตน่ะเหลือทิ้งไว้เพียงแค่กระดูกเท่านั้นล่ะ ผมคง
命粗末にする人
ไม่ทนจะสูญเสียใครไปได้อีกแล้วล่ะครับ
大嫌いなんです。失礼ですが、もう切っちゃいました。
ผมขอโทษด้วยนะครับ
お寒うございます。
แต่ผมกำลังจะพาออกไปจากความหนาวเย็น
お気をつけて。かすり
บทเพลงสองไง
吹雪切り。
ข้าฟันพายุหิมะ
負けちゃいられねえ。
ฉันเองก็ไม่ยอมแพ้หรอก
みんな新世界に向けて
ทุกคนที่จะไปที่นิวเวิลด์
しっかり得るものを得てきてる。
ย่อมมีข้อดีอยู่เหมือนกันนั่นแหละนะ
魚野郎、
ไอ้มนุษย์ครึ่งปลาแกกล้ายิงใส่ฉันเหรอ
お前は俺に狙撃され、それで終わりだ。
ไอ้พวกตัวถ่วงข้างตัวขาอย่างแก
何をつまらねえ寝言を。バカな夢見てんじゃねえよ。
ฉันจะซัดแกเดี๋ยวนี้ละ
負け惜しみか。
แย่จัง
参った。俺も衰えたな。
ฉันเคยอ่อนแอเมื่อก่อน ฉันใช้คำโกหกเพื่อเอาชนะกับคู่ต่อสู้ของฉัน
昔はもっと嘘ぶちかましたもんなのに、今やそれが武器。
แต่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่การโกหกอีกแล้ว
必殺
ถ้าไม้ตาย
緑星
กระสุนดาวเขียว
インパクトウル
Impact World ถ้าไม้ตายของแต่ละคน ก็ดีนะ
みんな
มีให้ดูด้วยความสามารถของทุกคนพัฒนาไปถึงไหนแล้ว หลบไป ฟันมึงตั้งนานมึงก็ไม่ตาย ช็อตมันไฟฟ้าแรงกว่าแล้วเนี่ย ไฟฟ้ามาแรงกว่าดาบได้ยังไงวะ มันก็ควรจะแรงกว่าแหละเนาะ
麦わらのルフィなら
แต่ทางกายภาพดาบมันน่าจะแรงกว่าสิฟันทีต้องเนื้อวงเนื้อแหว่งมั่ง อู้ ชอปเปอร์กลายร่างครับ
あのチビ急にでかく。
ทำไม อยู่ๆตัวมันใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ย กีเท้า อาต้นตาล อ้าว
何も暴走まですることねえだろ。
ไม่มีอะไรอยู่ภายใต้ความบ้าคลั่งนั่นใช่ไหม <laughs> ไม่เป็นไรหรอก ลัมเบอร์บอลทำให้ฉัน อยู่แบบนี้ ได้เป็นเวลา3 นาทีนะ
負けてられねえ。
ฉันเองก็ไม่ยอมแพ้หรอก
アイアンパイレーツ
ฉันคือไอรอน
フランキー将
ไพเรตแฟรงกี้โชกุน
軍、略奪者の剣
ดาบแห่งผู้ช่วงชิง
フランケン
แฟรงเคน
ジェネラル足元デンジャラス。
Dangerous
下段攻めせこいが危険だ。
ทั้งโกงทั้งอันตรายเลยนะเนี่ย <laughs> ความขี้โกงเป็นหลักครับสวย โอเคมีใครอีกยังไม่ได้โชว์
オーディを倒して
เดี๋ยวมันก็โผล่มาละมั้ง
ジンベエ親分を助けてください。
เรื่อยๆ ตอนนี้ก็
お前らみたいな小抜けがいるから
หมุน ฟัน
魚人族が舐められるんだ。
โอเค เก็บของ โอเคโรบินละกันโรบินมีมงกุฎอยู่ครับ ไป ลุยกับโฮดี้กันดีกว่าลูฟี่มาถึงนี่เหรอ นายมาคนเดียวเหรอทำไมตรงนี้เยอะจังวะขอหน่อยแล้วกันนะเพื่อน ตรงนี้ข้าขอดูท่าสองหน่อยอย่างแรง สวย1,000แล้วครับที่เขาไม่ใช่การฆ่าคน โอ้โหดาบเดียวมันยึดได้เลยนี่หว่าถ้าไม่ตายรอบเดียวโกงโกงแบบโกงโกง ไปลูเป้ โรบินเต็มไปแล้วด้วยครับ มาเก็บโฮดี้กัน จัดไปอยู่ไหนวะนี่ไง
この感覚
ล่า
許せそうにない。
โอเค3 คนครับ
やりすぎた。
มา
ごめんなさい。
ใหญ่ๆเอา ไม่มาอีกมา
見ろこの規模、
ดูไว้ซะ
見てろこの実力を。
ความยิ่งใหญ่นี่แหละ
俺の作戦はずっと前から指導してる。
คือพลังของฉัน ฉันเริ่มแผนการนี้มาตั้งแต่10
教えてやろうか。
ปีนู่นแล้ว
この竜宮王国の王妃
จะบอกอะไรไว้ให้เอาบุญ
乙姫を殺したのは
ผลที่ฆ่า
俺だ。
ราชินีแห่งอาณาจักรเรียวงูโอโตฮิเมะก็คือฉัน
邪魔だった人間と仲良くしようとするあの女が。
เธอเข้ามาขวางทางฉันเธอต้องการจะเข้าร่วมกับพวกมนุษย์มาบอกว่าการแก้ขุดทุย
あの日俺は乙姫を狙い撃ち、人間の海賊を撃ち殺し、
มาบอกว่าการแก้แค้นมนุษย์นั่นมันผิด
犯人に仕立て上げ。
แล้วยังเรียกร้องให้ญาติดีกับพวกมนุษย์อีกว่าไงนะ
なんじゃと、ホーディ、
โหนี่
貴様。
แก
あんたも尖ってた時代は好きだったがな、ジンベエ。
ฉันชอบแกสมัยที่ยังเด็ดขาดกว่านี้นะจินเบ แต่ตอนนี้แกเกะกะขวางทางฉัน
今じゃ人間に組みするふぬけ野郎だ。黙って見ていやがれ。
แถมยังเข้าร่วมกับพวกมนุษย์อีก
この国をお前などに滅ぼさせはせん。
ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าทำลายอาณาจักรนี้หรอก
ルフィ君たちと共に
ข้าจะต่อสู้เคียงข้างกับลูฟี่คุงและพวกพ้องของเขาเพื่อปกป้องอาณาจักรนี้
必ず守ってみせる。麦わら。
รู้แล้วครับคนฆาตกรไอ้หมอนี่เองเป็นคนฆ่าราชินีโอโตฮิโอโมโฮเอ โอ้ย อาจจะโอ้โอ้จะปะจะพึบยุบยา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  โอ้ยปัดโถยปัดโอ้มันจะเอาหัวหลบได้ไหม ปัดโถจะโจ๊กอะไรนักหนาเนี่ยจะปัดเฮ้ยโอ้ยแม่ ไอ้บ้านี่เลือดกูเหลืองแล้วนะ
恐竜。
คุณโรลับเปอร์
レジャーX
ใจก็
ミルフルール
ไม่ได้
ギガンテスコマンド。
นี่ ตายใต้เวร เรียบร้อย โอ้ยโอเค หูแทบแตก เก็บเลือดก่อนนะ โอเค จัดไป อัพดาวไว้ด้วยครับ
すまん。
โทษทีเนาะ ไม่เป็นไร
人間と仲がいいんだな、ジンベエ。
ไม่ต้องขอโทษแล้วนะชึบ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 
おめえみてえなやつが
อะไรวะเนี่ยอะไรวะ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 อ้าว
一番嫌いなんだよ。
อ๋อคาสินโอเค <coughs> มา
人間と肩を組むとは、
<laughs> จินแดแกมันโง่
ジンベエもとんだふぬけ野郎だ。
แกไปเข้าร่วมกับพวกมนุษย์ ถ้าฉัน
俺がこの島の王になれば全てを変えてやる。
ได้ครอบครองอาณาจักรแน่ ฉันจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง
やがて魚人族に逆らう者はいなくなる。
อีกไม่นานคนที่กล้าต่อกรกับพวกมนุษย์เงือกรวมถึง
海賊の世界も同じだ。
ยุคสมัยของโจรสลัดนั่นด้วย
俺こそが
ฉันเนี่ยแหละเหมาะที่จะเป็นราชาโจรสลัด
真の海賊王にふさわしい。
海賊王。
ราชาโจรสลัด
やっちまえ！
ฆ่ามัน100,000 กับ 10 คนนะ
おい、ルフィ！
เฮ้ยลูฟี่ อะไร ฮาคิแห่งราชัน เก่งแบบเก่งเก่ง เบื่อ พริบตาเดียวครับ
何もしてねえのに
มันไม่ได้ทำอะไรเลยล้มพวกเราไปตั้งเยอะ
どえらいことやられたぞ。
これが覇気。
นี่มันฮาคิ
たった2年で
ฝึกแค่2ปีได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ここまで。覇王色、
ฮาคิราชันเป็นพรสวรรค์ติดตัวของมันนั่นจริงๆถ้าแค่นี้ยังทำไม่ได้แล้วก็คงต้องเปลี่ยนตัวกัปตันกันแล้วล่ะ
やっぱ資質あったか、あの野郎。これくらいやってもらわねえと船長交代だ。
ホーディっつったな。
แกชื่อโฮดี้สินะ
お前は俺がぶっ飛ばさなきゃな。
ฉันคงต้องซัดแกให้ปลิวซะแล้ว
お前がどんなとこで
ใจจะเป็นราชาที่ไหนก็ตามใจแก
どういう王になろうと勝手だけどな。
แต่ราชาโจรสลัดอะมีคนเดียวก็
海賊の王者は一人で十分だ。
พอแล้ว
何万人でも
จะกี่คนก็ดาวหน้าเข้ามาเลย โอเค
麦わらの一味は
มาไอ้กรวก
ジンベエ親分と一緒に
นี่จินเรย์ใช่ไหม
この国を救おうとしてくれてるんだな。
ไม่ใช่เว้ยโรบิน
あとはわしらに任せて、
โอเคมันอยู่ข้างบนนู้นครับ
皆は安全な場所に避難するんじゃ。
ซึ่งเราจะไปยังไงล่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
よし、俺たちが送り届けてくるぜ。
อ๋ออุซบจัดการให้เหรอ อ้าวหายไปแล้ว เมื่อกี้บุ๊กกับอุซบยังอยู่อ้าวไปหมดเลยทีนี้ เหลือใครบ้างเนี่ย เหลือโรบินจินเบย์โอเคเหลือเยอะอยู่
あとはボーディを倒すだけじゃ。
อ้าวแล้วกดใช้ทำไมเราเก็บของจินเบย์ก่อนแล้วกันนะ จัดไปอุ้ยอุ้ย อุ้ยเปิดได้ไหมเนี่ยจินเบย์
ボーディ、お前たちを打ち負かし、
เสกน้ำให้มันหายไปได้ไหม
わしらは人間を愛する未来を選ぶ。
โอเคครับอ้อ
いい気になるんじゃねえ。
มไกลหน่อยไม่เป็นไร จัดไปยังไงก็ถึงนะตรงนี้ใครเนี่ย โอ้ศัตรูอื้อซ่าเลยครับเราจะไปข้างบนหรือข้างล่างดีวะเนี่ยเอาข้างบนแล้วกันข้างบนมีแค่คนเดียวเอง
水を止めるスイッチがあるはず。
เอาไม่ใช่นี่หว่ามีสองคน แต่ตรงนู้นมีจินเบย์กับลูฟี่น่าจะไหวอยู่มั้งโอเคเราไปเคลียร์ไอ้จุดอะไรเอ่ยนี่ก่อนนะครับ
ちは選ばれ復讐という正義を受け継ぐために。
มา ได้โชว์ฝีมือกันอีกแล้วมั้งจัดไป อย่า อย่าเรียบร้อย เป็นไงบ้าง ยังไม่ถึงไหนเปล่าโอ้โหน้ำมึงมาออกมาเป็นชุดอย่างนี้เลยนะ
エネルギーステロイいくらでもくれてやる。
จัดไปใช้เรื่อยๆ
もっと攻めろ。
ใช้เรื่อยๆกูมี4หลอด เรียบร้อย ก็ปัด
強そう。
มีคนยักษ์ด้วย เจ้าประฮึบเจ้าฮึบเอามันหายไปไหนวะ
俺に力をよこせ。
ตัวมันจะสูงไปไหนมองไม่เห็นเลือดเลยเว้ย โอ้ยมองไม่เห็นเลือด มองไม่เห็นเลือดมันเลือดมันเลือดมัน
魔球戦。
ボーディ船長にもっとエネルギーステロイドを届けろ。
เอาใช่ป่ะ เอาใช่ป่ะเอาใช่ป่ะ ตายสักทีสิเวนโอ้โหสองตัวสองตัวต้องกดอันติ
ボーディ、お前たちはこの島の誰よりも弱い。
จัดไปสองตัวใช่ไหม มา ไปยันอยู่แล้ว ข้าโหดนะเฟ้ย โอเคครับ
今のうちに謝らせて。
ฉันต้องขอโทษเธอตั้งแต่ตอนนี้เอาลองผู้ที่ทำลายหมู่บ้านของเธอน่ะ
お前さんの故郷を苦しめたアーロン、わしの弟分なんじゃ。
และทำให้เธอทุกข์ทรมานก็เหมือนเป็นน้องชายของฉัน
確かにアーロン一味にはひどい目に遭わされた。
ก็จริงอยู่ว่ากลุ่มอาลองทำเรื่องโหดร้ายกับฉัน
そんなひどい渦の中、
แต่ว่าก็เพราะเกิดเรื่องโหดร้ายนั่นฉันถึงได้มาเจอกับพวก
出会った仲間もいるのよね。
เพราะทั้งหมดนั่นฉันถึงได้มาเป็นฉันเพราะงั้นอย่ามาขอโทษเรื่องชีวิตของฉันตามใจชอบ
全部つながって私ができてんの。だから私の人生に
ช่างมันเถอะชีวิตตอนนี้ก็สนุกดี
勝手に謝らないで。
なんちゅうもったいない言葉。
ข้าไม่สมควรได้รับคำพูดนั่นเลย
かたじけない。
แต่ว่าก็ขอบใจจริงๆ
お前ら
พวกแก
何をごちゃごちゃ喋ってやがる。気をつけろ。
กำลังพูดเรื่องอะไรกันอยู่ อย่าประมาทนะ
この女の棒、
ระวังไว้ด้วยเมื่อกี้กระบอกของยายนั่นปล่อยอะไรออกมาไม่ดู
さっきからいろんなもんが飛び出すぞ。魔術師か。
ยายนั่นเป็นนักมายากลหรือไง
魔法使いちゃんって呼んでね。
เรียกว่าผู้ใช้เวทมนต์ดีกว่านะ
大雲ロット。
กระบองสายฟ้า โดนไฟช็อต ของทัชจิบ้างครับ
思い出せ。
เห็นแล้ว ชวนให้นึกถึงเมื่อ2 ปีก่อน
俺は逃げた。
ฉันต้องวิ่ง
あいつらに捕まらねえように。
เพื่อไม่ให้ถูกจับ
雨の日も
ท่ามกลางหิมะโปรยปลายและพายุ
雪の日も雷の日も。逃げて逃げて。
ฉันวิ่ง ฉันต้องวิ่ง
なんで俺があんな目に。
ทำไมฉันต้องไปเจอเรื่องแบบนั้นด้วย
焼け焦げろあんな思い出。
ความทรงจำเหล่านั้นทำให้ฉันลุกเป็นไฟ
ヘルメモリー。
Hero Memory ของสารตันจิที่หาย
弱いだ。
เดี๋ยวโอเค ฟันทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน โอเคไป แล้วตอนนี้ใครจะเปิดให้อ่ะ ยิงใครนามิ โอเค ตรงนู้นมั้ง งั้นเราไปดูก่อน ตรงนู้นมีอะไรเอ่ยนะครับ ขอไปเคลียร์ก่อนแล้วกันนะ จะได้อีเวนต์พิเศษอีก เผื่อมีใครจะโชว์ฝีมืออีกบ้างครับ ไปดูกันซะหน่อย เหลือใครบ้างเนี่ย เหลือช็อปเปอร์ไปแล้วนี่หว่า อุซบไปแล้ว แฟรงกี้ไปแล้ว เหลือโซโลกับ โรบิน ใช่ปะ น่าใช่มั้ง โอเค ตรงนี้มันไม่เปิดให้ผมอ่ะ ใครก็ได้ทำร้ายกูที ทำร้ายให้หน่อยโว้ย มันไม่มีใครทำร้ายจริงๆเหรอวะเนี่ย
人間との長い確執の歴史に目を閉じ、
ต้องไป ตีเองก็ไม่ได้ ไม่เข้าไม่ได้อ่ะ
未来を少し変えようと歯を食いしばる。
กูโดนอะไรเนี่ย อย่าพึ่งทำตัวใหญ่อะ ต้องการทำตัวใหญ่เหรอตัว
この強く優しい決意、
ใหญ่เหรอไงวะ
なぜわからんのじゃ。
กระโดดขึ้นมาจะได้เห็นเลือดมัน ย่อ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 กระแทกเรียกพวกเรียบร้อยมองเท่ง ตรงนี้มันไม่มีไอ้นี่แล้วนี่อะไรนะไอ้กำแพงน้ำอ่ะ แล้วกูจะไปยังไงวะ โหล ใครก็ได้ตอบทีอ๋อรู้แล้ว ไปตรงกลางครับ ไม่ดูละเอียดวะ เนี่ยครับ หลังจากนี้เราก็จะลงข้างล่างได้นะครับ ข้างๆมันปีแต่น้ำเต็มไปหมดเลย ซึ่งเราไปไม่ได้ โอเคไปเคลียร์ก่อน บอกว่าเพื่อนๆอย่าเพิ่งรีบฆ่ากันนะขอเราจัดการเองได้ไหม นะแล้วก็ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวจะจัดการซะ เร็วๆๆๆโอ้โหนี่ก็ยิงรัวๆเหมือนกัน ไม่โดนกูหรอกกูวิ่งอยู่เว้ย อยู่กับที่น่าจะมั่งเท่งครับ ไปครับ ชึบโอเคทีนี้ก็ผ่านตรงนี้ได้แล้ว โอเคไม่มีปัญหา ไปเคลียร์ก่อน ทำไมมันยังมีรูปอะไรเอ่ยอยู่อ่ะทั้งๆที่เป็นสีของเราแล้วนะ อ๋อมาแล้ว แล้วยังไงอ๋อโอเคต้องให้เรามาต้องใส่จะเป็นฝีมือเรากับโรบินมั้ง
魚人ども、
เจ้าพวกมนุษย์เงือก แกชอบแบบไหน
降参が先か
ยอมแพ้หรือว่าทำลาย
全滅が先か、三刀流
วิชาสามดาบ พายุหมุนยักษ์
極上大竜巻。
เฮ้อ มันหยุดไม่อยู่เลยพายุหมุนฟันกระจุยรีบหนีแล้วมันจะตามไปถึงไหนกันเนี่ย ตามไปจะถึงนรกไงล่ะ
この国の
เกาะมนุษย์เงือก
重要な世界の歴史が眠っ
ประเทศแห่งนี้มีประวัติศาสตร์ที่สำคัญของโลกหลับไหลอยู่
荒らされて私も不本意。
ไม่ใช่สิ่งที่พวกคุณจะมาทำลายได้ง่ายๆหรอกนะมีเลี้ยวเลย
ミルフルールギガンテスコマーノ。
กันเจอมานำ
おいおい、なんだあれ。
นั่นมันอะไรเนี่ย ขาเหรอ ตับ เดือ
失礼。
ยกโทษให้ด้วย <laughs> โอเค ไม่มีอะไรแล้วตรงนี้ ไปหาโฮดี้ได้แล้วมั้ง เดี๋ยวไอ้หมอนั่นจะไปไหนนะ จะไปไหน เย้ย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  โอเคฟันทิ้งก่อนโอเคเรียบร้อย จัดไป โอ้โหระเบิดโอ้ย เอาเด้เอาเด้ระเบิดเหรอระเบิดเหรอระเบิดเหรอ เรียบร้อยไหมมองเท่งเกลี้ยงยังไม่หมด ยังไม่หมดยังไม่หมดถึงหรือเปล่าว่าตรงนู้นอ่ะ ชึบไม่ถึงก็ได้แค่นิดเดียวเอง ไอ้ ยา ยา รู้เลยลูเฟ่ เรียบร้อย โอเค เยอะจังเลย เยอะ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  โอเคมาโฮดี้เอ๋ยตามมึงแล้วล่ะ บ้องเท่งซะนะ อย่า เชิบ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 พายุหมุน ไม้กรวกกรวก อย่าเรียบร้อยไหมไม่โดนมันเฉยเลยเว้ย ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่โดนแต่กูโดนตียับเยินเลย เอาได้เอาได้เอาได้ ไม่โดนอีกแล้วให้ตายเถอะให้ตายเถอะอย่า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 จ้าโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วตายซะพวกกูเยอะนะพวกกูเยอะพวกกูเยอะกูเอามาเยอะ ไปไหนแล้ววะ อยู่นี่โอเค ตายซะตายซะ มันกลายร่างพอดีตีมันไม่โดน อย่า โถ่เว้ยจะเลี้ยวทำไม ปกติกูตีไม่โดนอยู่แล้ว เย้ยกระแทกเรียกพวก ตีไม่โดนต้องเรียกพวกครับ <laughs> อย่าให้เพื่อนจัดการไปเรามาจัดการลูกน้องมัน ตายยังวะยังไม่ตายอีกเหรอ อย่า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 พายุหมุน โดนไหมไม่โดน ไม่โดนได้ยังไง แล้วเมื่อไหร่เลือดมันจะหมด หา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  ยังอีกเหรอตายซะอีเวน อีโตเร็ว ขอเราตายไม่ได้เกือบ เอ้ยไข่ มินิบดูฮะ กลมกลมโด นี่ เรียบร้อย เฮ้ย เออ
いや、セカンド
เกียร์สอง
嘘。
หมัดปืน <laughs> จะกัดแขนแกให้กระจุยเลย มาเด้ เลทอง เรียบร้อย
タフさは奥越えだな。
เจ้าหมอนี่มันอึดชะมัดเลย เยยูสู มนุษย์เงือกหัวใจวาลี ฝูงฉลาม
ゴムゴムの
หมัดปืนช้าง ยาวยืด หมัดปืนกลช้างยาวยืด เละเละ เละจริงๆมันต้องต่อยกับโนอาไม่ใช่เหรอ ฮาคิผสมกับยางกลายเป็นไฟเนี่ยนะ แล้วถ้าเกิดฮาคิผสมกับอย่างอื่นมันจะกลายเป็นอะไรวะเนี่ยโอ้โห ปริศนาท่วมหัว และยังไม่มีการตอบด้วย จบแล้วเหรอ ได้เอไว้เฮ้ย ค่าน้อยไปเหรอสงสัยค่าน้อยไปครับ โอเคครับงั้น part นี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนี่ยใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ไปละจ้าบ๊ายบาย